หัวชมพู
ดึงส่งมาตรงกลาง
แป๊บดึง
พวกมึงบอก
แม่งกูแน่ไอ้สัตว์ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรสัตว์กูโดนกูแล้วไอ้ควาย ทำเหี้ยอะไรเตรียมตัวตายไอ้สัตว์
เฮ้ยดึงศพมันมาอย่าให้มันชูฟรีกาศพมันอย่าให้มันชูฟรี
ทำเหี้ยอะไรสัตว์
ยังโง่เล่นยังกากเลยยังขยายกระจอกยังฟ้อง
กูชนะไหนยิ้มดิกูแค่ดูเชยไอ้ควายมึงรู้ตัวไหมไอ้เหี้ยไม่โยนให้มึงดูไอ้โง่
ตอกเลยเด็กเหี้ย
ควายไอ้กากไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกาก
ตัวกากไมกี้ควายอะไรมึงยังมึงตัวกาก
ไอ้เหี้ยไมกี้ควาย
มึงรู้จักกูยังรู้จักกูยังไอ้สัตว์
มึงตัวกากเลยน้อง
มา
ฟ้องกระแดงมั่งด่านะมึงไงกระจอก
ฉันได้ไหมในวันที่แปลกของเรานั้นหอมหวานนึกถึงครั้งที่เราสองคนได้กลายตกหลุมรัก
ครับทุกคน
พวกที่นี่เขากวนตีนนะที่เราขับมายิงคนตรงไอ้เนี่ยผมลงเนี่ย
เฟอร์มันขึ้นคุกไม่ได้เหรอวะ
ไต่ได้ป่ะไต่ขึ้นอ่ะไต่
แต่ว่า
ได้พี่
ไอ้ที่รถเฟอร์แรงมากเลยเว้ยขับในเมือง
ไอ้
ลงมา
บินเพื่อนกี่
อันนี้สุดรีไฟหรือว่าอะไรเนี่ย
3 นาทีเพื่อน3 นาที
รีไฟ
โต
มาขับมายิงผมแล้วพี่อะไรวะ
เดี๋ยวผมถามมันในไฟให้ไหมพี่
ไอ้โจแต่มึงต้องลั่นมันให้กูนะเข้าใจปะ
ครับมันด่าพี่เหรอครับ
ไม่รู้พี่ไม่รู้มันด่าพี่หรือเปล่าแต่มึงต้องลั่นให้พี่นะเข้าใจปะ
พวกมันปะ
แต่พี่ไม่รู้ใช่ไหมแต่พี่ไม่รู้ใช่ปะ
ไม่รู้พี่ไม่รู้ว่าด่าหรือเปล่า
พวกเขา
มึงเอามันให้เละเข้าใจปะไอ้โจ
โอเคพี่โอเค
2 นาที 2 นาทีเด้อพี่เอาเลยนะ
ฮัลโหลมีใครโดนด่าไหมเนี่ยพวกเราอ่ะ
โจฟังพี่แค่นี้พอโจ
มันด่า
ฟังพี่นะโจลั่นขอลั่นโจฟังพี่แค่นี้
ฝากสารถึง
เลยมึงด่า
ฝากสารถึงพวกมึงทุกคน กูไม่รู้มันด่ากูไหมแต่ว่ามึงด่ามันด้วยแค่นั้น
ไอ้โจ
ด่าเลยเหี้ยมึงกลัวอะไรอ่ะ
โจพี่เปรมโดนด่า
ให้
ไม่ได้คิด ไฟเขียวอ่ะมันก็จะว่าไฟเขียวอ่ะ
ไอ้ไหมอ่ะมันลั่นให้แล้วนะตั้งแต่ไฟแรกนะพี่
เดี๋ยวไม่ห่วงแต่ด่านะ
ตีไปให้คุยไปไอ้ไหมอ่ะ
2 นาที 2 นาทีออก2 นาทีออก
คนมาเคยเจอกันไง
เฮ้ย
ไม่ใช่ห่วงแต่ด่า
เฮ้ยที่เราอ่ะไอ้โก้ไอ้มาไงไอ้ไปไงที่เราอ่ะ
เฮ้ย
กูบอกเลยเหลือง
ไม่
ที่เราอ่ะที่เราอ่ะอย่าลืมดิ เมื่อกี้กูอุ้มหายด้วย
ใครแบบออกโซนนอกเมืองปะ
ผมแคส
ไม่เอาเลยแล้วตำรวจไม่จับพี่หรอเมื่อกี้
ไม่จำเป็นต้องเข้าไปชนไอ้สัตว์
ตัวรอเฮียอะไรล่ะจับสิครับตายคาน้ำอ่ะ
ไอ้ที่เข้ามาแล้ววิ่งหนีคือพี่ปะไม่ต้องมีคนไปรอรับไปบินคนนึงแล้วแบบให้มันไปซื้อของ
ก็วิ่งหนีปกตินะ
เออแม่งไอ้แม่งดักกับผมลงมาปุ๊บมันเอาเลยอ่ะเมื่อกี้ที่อย่างเงี้ย
ไอ้โทนี่พอมึงหายไปใช่ไหมกูพูดกูขับไปหามึงแล้วกูพูดในว่าเฮ้ยกูไปอ่ะกูโดนลุมแน่เลยวะเออกูไปกูโดนลุมแน่เลยว่ะแล้วมันเจอไอ้ตีพอดีกูเลยช่วย
ไปเมื่อกี้ถ้ามึงอยู่เราน่าจะอุ้มหายหมดนะทุกเคสอะ
โอ้ผมแพ้เฉยเลย
มันต้องกลับมา pattern เดิมเว้ยคือแบบอุ้มไปก่อนใช่ไหมพอเกมมันต้องมีคนรอช่วยออกช่วยแหกเว้ย
รอ loop เอาดีกว่าถูกปะ
เออมันต้องรอ loop อันนี้
ไม่ต้องไปไล่ตัวหลุดหรอกว่า
กูอันนี้
รอ loop รอว่า รอ loop คุ้มกว่าไหม
เล่นตามความคิดตัวเองเยอะเกินไปเว้ยอันเนี้ย
เพราะว่าตัวแย่มันไม่กล้าเข้ามาหรอกถ้าเรา loop มันนะ
ใช่ใช่ไม่หรอกมันจะเมื่อกี้ตรงที่ว่ากูลืมไปว่ามันโดนยิงนัดเดียวแล้วมันหล่นเลยมีความเร็วอยู่
แต่เมื่อกี้ไม่ใช่มึงนะไม่ใช่มึงนะกูเห็นไอ้นี่ใช่ป่ะโทนี่อ่ะบอกว่าสี่แยกตู้หมูใช่ป่ะตาย
โดนยิงแล้วตกรถเลย
ใช่กูบอกไอ้ดิฟว่าไอ้ดิไอ้เหนียวบอกไอ้กูบอกไอ้ดิฟว่าดิฟไปดูตรงสี่แยกตู้หมูดิกูพูดบอกว่าดิฟ แต่มึงก็ต้องระวังตัวเองนะ
ไม่กูพูดบอกว่าไอ้ดิฟถ้าไม่ได้คือไม่ได้นะครับพี่หายไปเลยไอ้เหี้ย
สักพักมันขับไปบอกพี่ผมเจอพี่โทนี่แล้ว
ไม่แต่
พี่ผมโดนซ้ำ
แต่ประเด็นคือที่มันไปมันรอดไม่รอดเพราะผมพก EMP ไงผมตอผมปัก EMP ไงถ้ามี EMP
กูต้องไม่เบิก EMP ก่อนกูลืมไม่รู้ว่า
ไม่ไปเอาที่ตู้แกงเลย
บอกนะ
ไม่ EMP อ่ะ
แล้วคือผม
ไฟหลังบ้านอ่ะมีใครยังไม่มีป่ะอยู่ที่กู5 ลูกฮัลโหล
รู้ไหมไอ้ดิฟ กูหามึงประมาณแบบ5 นาทีอ่ะ ไปอ่ะ มันอุ้มมึงไปเหรอหรืออะไร
ไฟแรกเขาเอาผม ถ้าในฝันเขาน่าจะเอาผมไปทิ้งนะพี่
ฝันเท่านั้นนะมึง MG แล้วอย่างเงี้ย
แจ้งแจ้งแจ้งนะแจ้งนะ
เออไอ้เหี้ย
ได้นะดิฟนะ
ไม่แต่คือ ตอนนี้ไปช่วยพี่โทคือผมยิงเขาตั้งหลายนัด ไม่ถึงพี่แต่เขายิงนัดเดียวผมตกเลย
ไม่ง้อมงอมเลย
ไอ้โก้ไอ้พวกนี้มันเคยโดนกูกระทืบที่โซโซแล้วมันแค้นกูไอ้เหี้ย มันนั่งคุยมันนั่งกูนั่งด่าความหลังกับมันอ่ะมันบอกว่ากูแค่ยุบครับแกงกูแค่ยุบครับกูบอกกูตีมันแตกอ่ะกูเคยตีมันแตกใช่ป่ะไอ้แกงเหี้ย
ทำไมแล้ว
มันแค้นกูไอ้เหี้ยมันนั่งด่ากูในคุกเลย
ไอ้มือปืนวัดอยู่ไอ้นี่เสียแล้วครับ
ไม่พี่พี่โต
โอเคปะเนี่ยเสียงมึงไม่ค่อยล่าเริงเลยอ่ะ
โอเค
เป็นไร
ตื่นผมเพิ่งตื่น
พี่ฝั่งหน้าสเตเดียมเลย
อยู่หน้าเตเดียมเลยข้างในเตเดียม
มึงล่าเริงเลยดิมึงล่าเริงเลยดิ
ล่าเริงเลยดิมึงเป็นมาโก้คนเดิมดิด่า
พี่ดุ๊กเล่นปืนแก้
มึงต้องเป็นมาโก้ดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว มัน warm ครับมัน warm ไฟแรกมัน warm ครับ มันผมบู๊
ได้อยู่ได้อยู่
ดีบูทไว้บูทรอไว้เลยบูทรอไว้เลยน้องพี่ไม่รู้มันด่าพี่เปล่าแต่มึงด่ามันด้วยนั่นแหละ
แต่ผมด่ามันไปแล้วครับ
ง่ายๆถ้าคุณอยู่ของเราพูดว่าพวกมึงกินแล้วอะไรผมจัดให้แบบแจ่มหนึ่งชุดใหญ่ แต่ผมขอเมมก่อนตอนเริ่มมา
ไม่แต่กูหาแต่กูมึงรู้ป่ะเดี๋ยวกูตัดคลิปให้ดูคลิปของเมื่อวานน่ะไอ้แก๊งอะไรนะที่เราตีเมื่อวานเนี่ย
OVER พี่
มันตีเพื่อนใช่ป่ะมันตีเพื่อนแล้วมันก็ตะโกนว่าตายแต่ที่กูเห็นนะคือมันตีลมแล้วมันก็ตะโกนว่าตายอย่างเงี้ย กูรั่วจัดเนี่ยโคตรฮาจังหวะ
มันไอ้นี่ว่าเพื่อนตัวล้ำเปล่าหรือว่ามันไม่ใช่หรือว่าตีเพื่อน
ไม่ใช่เพื่อนมันตีลมเพื่อน
เหมือนยิงไม่โดนตะโกนแตกกับเพื่อนคล้ายๆกันแหละ
นี่ลืมไปเอาของนะ
เดี๋ยวมึงเอาหัวมาหม่งไม้กูทำไมวะ
โอ้กูโดนกูมึงรู้ปะกูโดนเพื่อนกูตีสี่ตัวกูไม่ได้ทำอะไรเลย
ไฟได้ทำอะไรหรือเปล่า
ครับกูตีไปสองครับมึงก็เห็นหน้าคุกเอาถ่ายบ๊อบ
อีกแล้วหน้าคุกอีกแล้ว มึงเอาเครดิต
ตู้แอบกลัวพี่เปรมว่ะตอนเนี้ย
โชว์ว่าตัวเองตีเยอะอย่างเงี้ยคือสุดท้ายแล้วภาพรวมคือเราเล่นโง่มากเลย
คือมึงจะบอกว่าไอ้ตู้ไม่ได้ช่วยมึงถูกไหมที่ไอ้ตู้มันบอกว่า
นี่มึงฟังกูนะมีกูอยู่กับศพไอ้บ๊อบแค่นั้นมันวิ่งมาลุมกูสี่ตัวมันโดน
ไปบ๊อบแรกไม่
เหี้ยมันปัญญาอ่อนผมไม่เป็นคนชุบมัน
พระเอกมาจนได้
มันโดนไอ้บาตีพี่แบรี่อ่ะ
นี่มึงฟังเดี๋ยวมึง
มีผม
เดี๋ยวเอาให้ดูเลย
ไอ้บามีพี่แบรี่มีผมมีไอ้บา
โดนชนแล้วเฮ้ย
มันมีแค่กูไก่
มันมาแล้วเฮ้ยเขามาแล้ว
เฮ้ยมันโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเฮ้ยไป
มาแล้ว
ไอ้บามือด้วยไอ้บามืออยู่นะ
มันบัฟนะมันบัฟนะมันบัฟนะโหล
เล่น
จะรอจังหวะลงทีเดียวเลยเราอ่ะ
มา
ไอ้บาแอบอยู่ตรงพุ่มนี่กูเจอมาแล้วมันแอบอยู่ไกลอยู่
โอเคไอ้บ้านเราฝั่งไหน
ค่อยเล่นค่อยเล่นเอาป้ายเขียวได้ไหม
ป้ายเขียวป้ายเขียวพี่ป้ายเขียวป้ายเขียวเฮ้ยดึงมาป้ายเขียวได้ปะ
กลับมาป้ายเขียว
ดึงมาป้ายเขียว
ไฟแล้วเหรอ
ไปแล้ว
ชนแล้ว
ชนแล้วมันชนเราแล้ว
คงโดนแล้วน่ะ
โดนไม่ได้โหลตอบหน่อยข้างหน้าคงใครโดนบอกนะเว้ย
ป้ายเขียวพี่ป้ายเขียวมาป้ายเขียวป้ายเขียว
ยืนป้ายเขียว
มีใครเหม่อเปล่าวะ
ไอ้เหี้ยเราพูดตรงๆเว้ยณตรงเนี้ยเราคือไม้แนวหน้าที่สุดของ FiveM แล้วนะ
ถูก
โอเค
เราพี่เฉินเขากำลังจับตามองพวกเราอยู่สี่คนนะต้องทำให้เห็นนะเว้ยไปว่าทำไมถ้าเรา
เอางี้ให้มีเสียงไหมพี่เอาเสียงด้วยไหม
เอาต้องเอาหน้าต้องเอาหน้าเขาจะได้รู้ว่าไม้อันดับหนึ่ง FiveM อยู่ด้วยกันรวมตัว
ตายดึงปั๊บแล้วถ้าพี่ตาย
ไม่รวมกัน
ตายสองนะ
เราไม่รวมกัน
เล่นไฟเลยโทนี่เล่นไฟเลยน้อง
เราจะนับต่อกันนะตาย1 2 3 4 5 7 8 9 10นะ
ถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาแล้วจะ
ตรงกลางคนนึงนะมองมารีรถนะรีรถอยู่
จงเล่นจง
ไฟนะไฟแล้วนะไฟแล้วนะ
บินฟังกูบิน
ดึงศพมาดึงศพมา
กูจะปักอีพีหลัง
ไม่แป๊บนึงกูยังไม่ถึง
กูเวเลยอ่ะกูเวแล้ว
เป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ฮะเป็น
ต้องนกไม่ต้อง
เฮ้ยมึงชูไปไหมหน่อยมันตายนะตรงกลาง
เพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยมันจะเอาศพออกนะมันจะเอาศพออกนะมันจะเอาศพออกนะ
เพื่อนเว้ยเพื่อนเว้ย
เฮ้ยทำศพดิทำศพดิทำศพดิไอ้โก้ไอ้โก้ดึงศพมาโก้
เป็นฟังฟังแล้ว
มาชุบก็
กูปักแล้ว
เฮ้ยเราคนนำเยอะนะเว้ยเพื่อนตายเพื่อนตาย
ชุบเพื่อนหน่อยเฮ้ย
เฮ้ยพูดไม่ได้หรอไม่มีช็อตพูดว่ะ
ชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่
ผมไม่ใส่พูดว่ะพูดด้วยตีไม่ได้ว่ะ
ไอโจตายไอโจตาย
ไอ้พี่ไก่หัวชมพู
ดึงส่งมาตรงกลาง
แป๊บนึงพวกมึงบอก
แม่กูแน่ไอ้สัตว์ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรสัตว์กูโดนกูแล้วไอ้ควาย ทำเหี้ยอะไรเตรียมตัวตายไอ้สัตว์ เฮ้ย
ดึงศพมันมาอย่าให้มันชุบฟรีกาวศพมาอย่าให้มันชุบฟรี
ทำเหี้ยอะไรสัตว์ เด้งเด้งเด้ง
เฮ้ยตรงไปเขียวมาช่วยหน่อยมายิงให้หน่อย
ปืนหน่อยไล่ปืนหน่อยไล่ปืนหน่อยปืนหน่อย
เฮ้ยปืน
มาไป
เขียวมายิงให้หน่อย
เฮ้ย
เอาศพมาปักให้เร็วเอาศพมาเอาศพมาวอลคูวอลคูไม่ใช่มีแต่พวกกาก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย จะบอกอ่ะอิสปีปะปะเมื่อวานอีกนะ
กูได้สัตว์
ยังโง่เล่นยังกากเลยยังขยายกระจอกยังฟ้อง
กูชนะไหนยิ้มดิกูแค่ดูเชิงไอ้ควายกูรู้ตัวไหมเหี้ยให้โยนมึงดูไอ้โง่
ตอกเลยเด็กเหี้ยนะ
ควายไม่ได้กากไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกาก
ตัวกากไมกี้ควายอะไรมึงเหี้ยมึงโยน
ไอ้เหี้ยไมกี้ควายรู้จักกูยังรู้จักกูยังไอ้สัตว์
มึงตัวกากเลยน้อง
มา
ฟ้องกระแดงมั่งด่านะมึงไงกระจอก
รู้เรื่องเปล่าน้องชายเนี่ยพี่ถามเองรู้เรื่องเปล่าน้องชายน้อง
ควายโง่จัดเลยไปมึงอ่ะ
ทำไมต้องบูทใหม่เอ้ย
เช็คศพตัวไหนปืน
ไม่ได้ว่าที่ด่าเลยบูทไม่หูแตก
คือไม่คือศพปืนคือมึงต้องไม่มีเขานะ
ศพเหลือศพหนึ่งนะ
จกเช็คปืนหน่อยพี่จกเช็คปืนหน่อยจกเช็คปืนหน่อย
เฮ้ยไอตัวผมปืนสามตัวผมปืนสาม
ปืนสามพี่ตัวผมปืนสาม
ไหนวะแท็กเกอร์
ไอ้เจ๊จบรุ่นไหนกูจบไม่ได้หรอเจ๊
รถผมหายวะ
ไม่พี่มีใครอุ้มศพปืนไหมผมจะไปรอเพื่อนออกคุก เนี่ยศพปืนสามเนี่ยหัวแดง
เขี่ยวดูไงไว้สัตว์ เฮ้ยเอาศพไป
โอ้ยเสียงดังอ่ะ
ไอเต้อยู่ไหนไปยังเต้
เอาศพไปเลย
เฮ้ยศพมาล้นมือนะมาเอากันหน่อย
ปืนเต็มเลยตรงลงเราลง
ไอเช่มึงก็เอาไปดิ
อุ้มเหรออุ้มสองเหรอ
อุ้มไปเลย
เอางั้นอุ้มเลยนะ ผมครับ
เต้อยู่ไหนเต้อยู่ไหนเต้อยู่ไหนเต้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  ไปด้วยกูไปด้วย กูไม่อยากอุ้ม มีใครอุ้มไหมกูไม่อยากอุ้ม ไม่รู้แต่ว่าไม่อยากขับรถ ขอนั่งกับใครก็ได้ ไงเตมึงมากับกูเต เนี่ยใช่ไหม
ไม่เอากูไม่อยากอุ้มอ่ะ กูอยากนั่งเฉยๆ กูจะคุยกับไอ้นี่ ไปคุยกับเมีย
ขอให้ชีวิตเจริญเจริญด้วยไอ้เหี้ย
เอ้า ไอ้เหี้ย
ศพนี้มันศพปืนด้วย
สู้ๆเด้อขับด้วยนะสู้
พี่ไหมโดนจิ้มนะ
ห่อกี่นะห่อกี่นะห่อ25ใช่ปะ แม่งรถเติมน้ำมันโคตรยากเลยไอ้เหี้ยโอ้สุดยอด
มึงไม่ได้ซื้อถังไว้หรอ พอเลยเหรอ
ตีหนึ่งตีสองออกไปข้างนอกมันอันตราย รู้สึกคนนกเธอน่ะดูแพง I'm looking at you มองเธอเป็นกำแพงฉันทำเพลงในสตูไม่ต้อง call in this band มันต้องซิลก็แพลนแต่ยังไม่มีแฟนอยากจะควงแกแต่มันก็ยิงดิสนีย์อยากจะติดเธอมากกว่าที่ติดวิสกี้จะเป็นวิสเซียทิฟฟี่วันที่อากาศไม่ดีอาจจะเป็นคนที่จะไม่เธอต้องรู้สึกแฮปปี้